32 เส้นตรงผ่านจุด K 7 และลบ3ลบ2ขนานกับเส้นตรงซึ่งผ่านจุด 3 2 และ1ลบ4จงหาค่าของ K นะครับ ตรงนี้มันได้อะไรครับ มันได้ว่า พี่กำหนดเลยนะว่ามันเป็น m1 กับ m2 นะครับ มันได้ว่าความชันต้องเป็นไงกัน เท่ากัน m1 เท่ากับเท่าไหร่ครับ m1 เท่ากับ m2 m1 น้องก็หาออกมานะครับ y2 ลบ y1 ถูกไหมพี่ให้จุดนี้เป็นจุด2จุด1นะครับ จะได้7ลบลบ2เป็น7บวก2ส่วนด้วย k ลบลบ3เป็น k บวก3 m2 ครับเหมือนเดิมให้เป็นจุด2กับจุด1แทนค่า2ลบลบ4เป็น2บวก4ส่วนด้วย3ลบ1 9ส่วน k บวก3เท่ากับ2บวก4เป็น6นะครับ ตรงนี้3ลบ1นะ ตรงนี้ต้องเป็น3ลบ1อ่ะ3ลบ1ได้2 2ตัด6เหลือ3นะครับ3ตัด9ตรงนี้เหลือ3จะได้3เท่ากับ k บวก3นั่นคือ k เท่ากับ0 32ตอบ1